นี่ครับบรรยากาศศาลแม่ฮันนี่ครับวันนี้บ่าวนองกะได้มาก็ไอ้กบหน้าครับ ผม มาเพราะว่าพี่เพิ่นฝันนั่นละเพิ่นอยากแบ่งปันตัวเลขเพิ่นก็เลย ให้บ่าวหนองมากับไอ้กบหน้าได้ได้มึงกวดมาหันมานบ่ได้ได้เลขตัวใด
อ่าเราลงมาเบิ่ง
นี่ครับนี่ครับ คนขายลอตเตอรี่พี่คนขายลอตเตอรี่อยู่นี่เพิ่นก็ได้เลขท้ายสองเลขท้ายสามโตวกับศูนย์ศูนย์สองกับหกหนึ่ง
นั่งนั่งได้นั่งได้
ครับ
คนหลาย
เพิ่นก็เลยมา
ว่า
มื้อนี้มักเลขงวดนี้มักเลขตัวใด
เจ็ดห้า
มักเจ็ดห้า
อันนี้ของงวดที่แล้วบ่
แม่นของงวดที่แล้วที่เพิ่นที่เพิ่นแต่ว่างวดนี้เพิ่นมักเจ็ดห้า
ปวดให้เบิดละมือ
อืมใส่โซ่แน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 ่เอายืนกับไอ้กบหน้าแล้วเอานี่ครับ คนขายลอตเตอรี่ครับ
ใบเจ็ดสอง
เจ็ดห้าครับ เพิ่นมักเจ็ดห้า
ไอ้ไอ้ตัวนี้อันนี้อันอันนี้เลขอีกคลิปหนึ่งหมดเลยคลิปเดียวกันเลย
นี่ครับ
งวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วได้หกหนึ่ง
ได้หกหนึ่งกับศูนย์ศูนย์สองได้หกหนึ่งกับศูนย์ศูนย์สองนี่เลขอ้ายที่เพิ่นมัก เพิ่นมักงวดนี้เจ็ดห้า
อะไรครับ
ซื้อสามใบนะบางน้อง
ฮะ
ซื้อสามใบนี่ซื้อศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สองสามใบ โอ้
อันนี้เลขไอายเพื่อนครับ มาแม่นเลขผมนี่
บอกเลยไงละ
ติดตามตลอดเด้อค่ะ FC นั่น
ก็จริงหลอกกว่าเดิม
งาน
ขอขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อันนี้นะครับนี่
เพิ่นหูเพิ่นหูแต่กบหน้าเพิ่นบ่หูข่อยดอก
เว้ย ว่าได้ของเลยว่าของเลย
เดี๋ยวหนูทายให้ ถ่ายกับน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกับบุญละชุด
ขออนุญาตนะคะ
ครับผมครับ
กลางเลยครับกลางเลยครับ
ขออนุญาตค่ะ
ตรงกลางเลยครับแล้วยืนตรงกลาง
กลางเลยอะ โอ้
มันแสงมันมันมันแสง
เมื่อใดแม่นบ่คะว่าจะเป็นผีสามมันนั่งบ้านแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
เป็นบุญนะที่เจอเนี่ย
ดูทุกดูทุกเอาอยู่ไสบางหันไทยไปหรอบ่
ขอบคุณครับผม
ปกติมันจะย้ำแรง
ในในลอตเตอรี่อยู่ไสคะบางหัน
อันลอตเตอรี่พี่ไส้เพิ่นต้องอ่านอ้ายอ้ายเพิ่นมาก
บ่บ่บ่ได้ทายไปทายบ่ทัน
นี่ครับ อันไอ้กบหน้าเพิ่นคนดังครับ ไปใส่มาใส่นี่ละเสียเปรียบเพิ่นกับมองนี่ละครับ มีแต่คนหูจักเพิ่น
เสียเปรียบเสียเปรียบทุกเรื่องเลยแมันบ่
ครับเปลี่ยนเลย
เพิ่นคนรูปรอเลยน่ะ
เออบางคนลูกเราผมก็ได้เพิ่งบุญบารมีอายเพิ่นล่ะครับ
กบหน้า
ผม อืมผู้ใดที่ไม่เห็นกับแต่กบหน้ากบหน้าเพิ่นหูจักบ่าวหน่องดอกครับ
ว่า
ใส่ละ
คนละโซน
ฮะ
ใส่ละเลขอายเพิ่นมากนะ
เอาไปละ
ไปแล้ว
ให้ขึ้นไปละเดี๋ยวมันสิเสียของเพิ่น
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แต่ว่าในไทยแล้วเมื่อกี้เนาะเห็นปะเออไทย
ของน้องบ่ได้ทายแม่นบ่
เจ็ดห้าไทยแล้ว
ทายไปอยู่
ท้ายเจ็ดห้า
เพิ่น
เพราะว่าเลขของเรางวดที่แล้วเราถึงหกหนึ่ง
หกหนึ่งกับศูนย์ศูนย์สอง
อืม
โอ้ศูนย์สองเลขไทยสามตัวเลย
แมน
ได้สามใบ
อ่างวดนี้เรามาเจ็ดหาแห้ง
เพิ่นได้สามใบเด้ว่าหั่น
เราบอกว่าเราสิเหมาเจ็ดหาทั้งหมดเลยครับ
อืม
เอ้า
มีเท่าไหร่เราจะเหมาหมดเลย
ห้าเจ็ดก็อายุแม่แม่นบ่
เออ
แมน
เออ
ก็เจ็ดหาให้แล้วอยู่ค่ะ
หาเจ็ดหาเจ็ดก็อายุแม่ แล้วก็ไปเลขข่อยนำ
แต่ว่าเลขต้องงวด
อืม แต่ว่าบ่ท่านบ่ท่านได้บอกไผดอก เพราะว่าบ่บ่ท่านได้ลงคลิป
เป็นเด้แล้วถือ
นั่นเด้
มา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 เบิ่งอีกแน่เบิ่งอีกแน่นานเห็นบ่ครับ
เห็นปะ
มีเท่าใดเอาให้เบิดเพิ่นว่านี่ครับลอตเตอรี่อ้ายเพิ่นครับ คนขายลอตเตอรี่ แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่กันครับ
ไอ้
เจ็ดห้านะครับเจ็ดห้าครับ
โซ่โรตารี่หรือโซ่หนาคนเห็นปะเจ็ดหาครับ เมามาเลย เป็นบะแบงของผมเลยของอายแล้ว
สองสี่ห้าโอ้หลายใบอยู่
ของอายเล่านั่นบ่
สิบสิบกว่าใบแอน
เกือบ
วางหันเราก็ถือก
เกือบยี่สิบไป
เจ็ดห้า
แม่นบ่
ครับเจ็ดหาครับ
เกือบยี่สิบใบ
วางหันเราก็ถือก
งวดงวดที่แล้วเราถึงหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
แล้วถือหกหนึ่งกับศูนย์ศูนย์สองแต่ว่างวดนี้เจ็ดห้าแต่ว่ามันก็มาตรงกับเลขข่อย
งวดนี้เจ็ดหา ตรงครับอายุแม่
แม่นเลขข่อยห้าเจ็ดเลขแม่ห้าเจ็ด
จากใบนี่เราประมาณสิบกว่าใบเกือบยี่สิบนะ
แม่นมันหลายใบอยู่มันสอนกัน
อืมสามสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบเกือบยี่สิบใบครับเมาหมดเลยเด้
เฉพาะเจ็ดห้า
เลขดังสามแม่นี่ งวดนี้เจ็ดห้าเอาไปตัวเดียวก่อนบ่แม่นเลขผมเลย
ถูกไหม
บ่แม่นบ่แม่นเลขผมเลยอันนี้เลขอ้ายเล่าที่ว่า
เรา
เราเราอยู่นี่
แต่มันตรงกับเลขข่อย
เราหมานเรื่อยเนาะ
งวดที่แล้วเราถือหกหนึ่ง
อืม
หลายใบและแล้วก็ถือ
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์สองเลขท้าย
สองสอง
ศูนย์ศูนย์สองเลขไข่สามตัว
สามตัวอยู่
เออศูนย์ศูนย์สองเลยสื่อ
สามใบ
งวดนี้งวดนี้เลขที่เรามักเลขที่เราชอบ
สามใบ
ตัวเดียวเลยครับเนาะ
เจ็ดห้า
ตัวเดียวเจ็ดห้า
ตัวเดียวเจ็ดห้า
ผมได้ว่ามากกับลองพิจารณาครับ
แต่ว่างามเลย
อาจ อาจอาจจะคึกคืนแน่เพราะว่าคนหลายปกติเขาอยู่แต่ในป่าบ่ค่อยได้เข้าเมือง
แต่ แต่ว่าคันเห็นเลขข่อยก็สิว่า เออ ตรงกันเนาะเลขเลขตองหวดเลย ลองครับ ลองพิจารณาเบิ่งเอาก็เอาผู้ละใบสองใบจ้ะสวยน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 ะ มีคนหลายครับ
เจ็ดห้าล้วนๆครับนี่เด้อ
หางเดียว
บ่แม่นเลขผมไหนเลขเลขไอแล้วมักเลขผมเดี๋ยวพอกันวันพระวันพระวันที่
สิบสาม
สิบสามเที่ยงคืนพอกันครับ อยู่นี่
เพราะว่าสิมาขอขอแม่เพิ่น
พองวดที่แล้วผมก็ได้หกหนึ่งกับแม่อยู่นี่
ลองพิจารณาเบิ่งเด้อผู้ใดมักซื้อติดไว้
ถัดมาก็ไปล่วงให้เพิ่นเบิ่งในเด้ออันท่านกบหน้าข้างใน
นะ
ไหแดงอันของเพิ่นน้องอะ
อ่า ครับให้
ล่วงให้เพิ่นเบิ่งในสามตัวบนพร้อมทั้งสองตัวล่าง
อืม เดี๋ยวบุลามารอบ
ไอ้พี่น้องเพิ่นได้รับได้ส้มในต้นเดือนบ่ได้มาหลายเดือนหรอกบ่เห็นหน้าเห็นตามันก็อยากพ่ออยากเจอ
เดี๋ยวมารอบหน้าเนาะมารอบหน้า
เชิญเชิญครับเอาจบตัวนี้ละ
จะได้กับรอบพิจารณาเพิ่งนะครับเด้อเลขอ้ายขายลอตเตอรี่เพิ่นเจ็ดห้าหางเดียว
พี่น้องมันเห็น
โตเดียว
โตเดียวคอนลอนนะครับผมรอบพิจารณาเบิ่งครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าครับผมสวัสดีครับ
เบิ่งบรรยากาศครับ คนคึกคืนเลย
บรรยากาศคนหลายครับ
บ่เป็นเพิ่นมาหาผมไหนเพิ่นมาไหวก็ขอเลข
แต่ว่ามาเจอกันโดยบังเอิญ